แฮม จะอยู่แบบนี้เหรอ ฮะ เอ้ยจะอยู่แบบนี้เหรอเนี่ย ฮะ ฮะ แฮมจะอยู่แบบนี้เหรอครับ เหรอ หืม แฮมจะอยู่แบบเนี้ยเหรอแฮมอยากอยู่แบบนี้ แม่ปล่อยให้อยู่นะ ถ้าแฮมไม่อยากอยู่แฮมเรียกแม่นะครับ นะครับเดี๋ยวแม่มารับ นะครับ แฮมอยากอยู่แบบนี้ อ๋อเดี๋ยวแม่ปล่อยให้อยู่นะ ถ้าแฮมเบื่อแล้วแฮมเรียกแม่นะ นะครับ แฮมเบื่อขี้ดินแล้วแม่เรียก แฮมเรียกแม่เลยนะ นะ นะครับอืม อืม ถ้าแฮมเบื่อแล้วแฮมเรียกแม่นะแม่อยู่ใกล้ๆแถวแถวนี้นะ นะนอนอยู่นี่นะ นะ แฮมเรียกแม่เลยนะครับ เบื่อแล้วเรียกแม่นะครับดูฟันดิเนี่ย ฟันมีแค่เนี้ยจะไปกัดใครเขาได้เนี่ย อะ ไหนให้ให้ให้เขาดูฟันหน่อยสิลูก เนี่ยฟันมีแค่เนี้ย จะไปกัดใครได้เนี่ย ฮะ เนี่ยอุ้ย นอนอยู่นี่นะ เดี๋ยวแม่มารับเอานะ ถ้าไม่อยากอยู่เราเรียกแม่เลยนะ นะ